สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาทดสอบนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกันนะคะครูมดนะคะ ก็มีกิจกรรมเกมนะคะ มาฝึกทักษะกระบวนการคิด ของนักเรียนกันนะคะ กิจกรรมเกมนะคะ มีชื่อว่า Math Puzzle นะคะ ปริศนาคณิตศาสตร์หรือว่าปริศนารูปภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งปริศนาสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็คือภาพที่แสดงอยู่นี้นั่นเองนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ แก้ปริศนานะคะ ไปทีละบรรทัดนะคะ จนถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะว่า ตัวโปเกมอนนะคะ แต่ละตัวนะคะมีค่าเท่าไหร่นะคะ ทีนี้นะคะครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ1นาทีนะคะสำหรับการแก้ปริศนาภาพนี้นะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีก10วินาทีสุดท้ายนะคะ ครบ1นาทีแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะมาดูเฉลยกันเลยค่ะ บรรทัดแรกนะคะคือ โปเกมอนนะคะมดเรียกเป็นโปเกมอนแล้วก็สีของมันละกันนะคะ เพราะว่าอย่างตัวสีเหลืองนะคุณมดรู้ว่ามันปิกาจูใช่ไหมแต่ตัวสีอื่นนะคุณมดไม่รู้ชื่อนะคะงั้นขอเรียกเป็นโปเกมอนแล้วก็เป็นสีละกันนะคะ โปเกมอนสีเหลืองนะคะ บวกกันนะคะ3ตัวมีค่าเท่ากับ33แสดงว่า1ตัวมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าตัวละ11นะคะ เพราะว่า11บวก11และบวก11เนี่ยมีค่าเท่ากับ33บรรทัดที่2นะคะโปเกมอนนะคะ1ตัวนะคะมีค่าเท่ากับ11ทีนี้นะคะมันจะมีเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะการทำบวกลบคูณหารละคนเนี่ยเราต้องทำเครื่องหมายคูณก่อนอยู่แล้วนะคะแล้วค่อยไปทำเครื่องหมายบวกทีนี้เราก็ดำเนินการคูณก่อนได้เลยค่ะ 11นะคะ คูณกับ2เท่าไหร่คะ ได้ 22 22 บวกโปเกมอนสีฟ้ามีค่าเป็น 25 แสดงว่าโปเกมอนสีฟ้ามีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ 3 ถูกต้องไหมคะโปเกมอนสีฟ้ามีค่าเท่ากับ 3อันนี้เป็นการเป็นเครื่องหมายบวกทั้งคู่ ดังนั้นต้องทำเครื่องหมายบวกทางซ้ายมือก่อน ก็คือเอา 3 บวกกับ 7 ก่อนเนาะ 3 บวกกับ 7 มีค่าเป็น 10 10 บวกอีกเท่าไหร่จึงมีค่าเท่ากับ 19 10 ขาดอีก 9 ถูกต้องไหมคะ จึงมีค่าเท่ากับ 19 นะคะ ทีนี้เราก็ทราบแล้วนะคะ โปเกมอนสีเหลืองโปเกมอนสีเขียวนะคะ มีค่าเท่ากับ 9 โปเกมอนสีฟ้านะคะ มีค่าเท่ากับ 3 แล้วก็โปเกมอนสีเหลืองมีค่าเท่ากับ 11 นะคะ ทีนี้การทำบวกลบคูณหารละคนนะคะ นี่เป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนทำเครื่องหมายบวกที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อนนะคะ ก็คืออยู่ระหว่างโปเกมอนสีเขียวกับโปเกมอนสีฟ้านะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ดำเนินการนะคะ เอา 9 บวกกับ 3 ก่อน ซึ่ง 9 บวกกับ 3 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 12 ถูกต้องไหมคะ 12 บวก 11 คำตอบอันนี้ก็คือเป็นเท่าไหร่คะ 12 บวก 11 เป็น 23 นั่นเองนะคะ ใครคิดได้นะคะเก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเราก็จะไปทำแบบ ไปดูแบบทดสอบนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็ไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็คือ แสดงนะคะ วิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมได้นั่นเองนะคะอันนี้นะคะครูมดก็จะ มา พูดถึงการ วิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ก็คือมันจะมี 4 ขั้นตอนด้วยกันใช่ไหมคะ ก็คือขั้นแรกเลยเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ขั้นที่2เนี่ยวางแผนแก้ปัญหานะคะ ขั้นที่3เลยก็คือดำเนินการตามแผนและขั้นที่4คือขั้นตรวจสอบ นะคะ เราต้องใช้4ขั้นตอนนี้นะคะ มาช่วยในการวิเคราะห์ โจทย์ปัญหาของเรานะคะ อันนี้นะคะครูมดก็เนื่องจากมันเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่นะคะ ดังนั้นครูมดจึงทบทวนในเรื่องของสูตรการหาพื้นที่ไว้ให้นักเรียนนะคะ ครูมดก็จะทบทวนในเรื่องของสูตรการหาพื้นที่นะคะ ก็คือ พื้นที่แรกเลยนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ สูตรมีอยู่ว่า เศษ1/2คูณความสูงคูณความยาวของฐาน พื้นที่ที่2นะคะ คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ สูตรมีอยู่ว่าเศษ1/2คูณความสูงคูณ ผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนานนะคะ พื้นที่ที่3นะคะ คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สูตรมีอยู่ว่าเศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม พื้นที่ที่ 4 นะคะ ก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สูตรมีอยู่ว่าเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม แล้วก็พื้นที่ที่ 5 นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ สูตรมีอยู่ว่าเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ ซึ่งพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยใช้สูตรเดียวกันนะคะ เพราะว่าทั้ง3รูปของรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ จึงใช้สูตรเหมือนกันนะคะทีนี้นะคะครูมดนะคะก็จะ เอาตัวอย่างการวิเคราะห์โจทย์มาให้นักเรียนดูถึง2ตัวอย่างด้วยกัน นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะคือโจทย์มีอยู่ว่า ที่ดินแปลงหนึ่งนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีด้านที่ขนานกันยาว 20 วาและ 30 วา โดยด้านที่ขนานกันอยู่ห่างกัน 10 วา ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่เท่าใดนะคะ จากโจทย์นะคะนักเรียนลองวิเคราะห์สิคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคือที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่เท่าใดถูกต้องไหมคะ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะสิ่งที่โจทย์บอกคือ ที่ดินแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีด้านที่ขนานกันยาว 20 วาและ 30 วา โดยด้านที่ขนานกันอยู่ห่างกัน 10 วานะคะนี่เราวิเคราะห์โจทย์นะคะในขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ก็คือ วางแผนนะคะก็คือเราก็จะโจทย์ปัญหาของเราเนี่ยมาวาดเป็นวิธีคิดก็คือเราวาดเป็นรูปภาพเลยนะคะเพราะโจทย์บอกว่าที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมเราก็วาดรูปเลยค่ะสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านที่ขนานกันยาว 20 และ 30 แสดงว่าด้านที่สั้นกว่าเนี่ยต้องยาว 20 วาและด้านที่ยาวกว่าเนี่ยต้องเป็น 30 วานะคะแล้วก็มีอะไรคะด้านที่ขนานกันเนี่ยอยู่ห่างกันนะคะก็คือเป็น ระยะห่างนะคะ10 วาอย่างนี้นะคะนี่คือวิธีคิดที่เราวาดรูปได้แสดงแล้วโจทย์ถามว่าที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่เท่าใดแสดงว่าเราจะต้องใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมาหานั่นเองนะคะ วิธีทำจึงเขียนว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนานนะคะ เนื่องจากด้านที่ขนานกันห่างกัน 10 วานะคะ แสดงว่าที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีความสูง 10 วา ดังนั้นแทนค่าในสูตรนะคะที่ดินรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เศษ1ส่วน2คูณความสูงคือคูณ 10 คูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนานวงเล็บเปิดนะคะ20 บวกกับ 30 วงเล็บปิด ได้คำตอบเท่ากับ 250 ตารางวา ดังนั้นนะคะดังนั้นที่ดินแปลงนี้ มีพื้นที่ 250 ตารางวาแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะนี่คือตัวอย่าง1ข้อ ไปดูนะคะตัวอย่างที่2 ตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์นะคะมีอยู่ว่า โจทย์มีอยู่ว่าสนันต้องการทำว่าวตัวหนึ่ง ตัวว่าวกว้าง 80 เซนติเมตร ยาว 100 เซนติเมตร เขาต้องใช้กระดาษทำว่าวตัวนี้มีพื้นที่อย่างน้อยเท่าใด จากโจทย์มาวิเคราะห์ค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคือ พื้นที่ที่ใช้ทำ กระดาษพื้นที่ของกระดาษที่ใช้ทำตัวว่าวถูกไหมคะ ว่ามีพื้นที่อย่างน้อยเท่าใด สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร โจทย์บอกก็คือ สนั่นต้องการทำว่าวตัวหนึ่ง ตัวว่าวเนี่ยกว้าง 80 เซนติเมตร ยาว 100 เซนติเมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อมาขั้นที่ 2 วิธีคิดนะคะ ก็คือจากโจทย์เอามาวาดรูปก็จะได้วาดรูปได้ ตามนี้เลยนะคะ ก็คือทำว่าวก็ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ กว้าง 80 ยาว 100 นะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ก็จะวาดรูปได้ตามนี้เลยนะคะทีนี้เขาต้องการถามพื้นที่ของกระดาษที่ทำแสดงว่าเราจะต้องหาพื้นที่ของ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนะคะ ดังนั้นวิธีทำจึงเขียนว่า ความกว้างและความยาวของตัวว่าว เป็นความยาวของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ความกว้างและความยาวของตัวว่าวนะคะ ต่อมานะคะ เขียนสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับ เศษ1/2คูณ ผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม ต่อมานะคะ กระดาษรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีพื้นที่นะคะ แทนค่าในสูตรเศษ1/2คูณ นะคะ 80คูณ100 ได้พื้นที่เท่ากับ 4,000 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นสนั่นต้องใช้กระดาษทำว่าวตัวนี้ มีพื้นที่อย่างน้อย 4,000 ตารางเซนติเมตรนะคะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ 4,000 ตารางเซนติเมตรค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อนักเรียนได้ดูไปแล้วถึง 2 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ แล้วก็มาสรุปนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเราเนี่ยอาจใช้กระบวนการแก้ปัญหาตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 เลยทำความเข้าใจปัญหานะคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ขั้นที่ 2 วางแผนแก้ปัญหาก็คือจากโจทย์ที่เราได้มานั้นมาวาดเป็นภาพนะคะ อันนี้เป็นการหาพื้นที่ดังนั้นเราก็วาดตามรูปสี่เหลี่ยมตามที่โจทย์ระบุมานะคะ วาดให้ครบนะคะ จากสิ่งที่โจทย์บอก ขั้นที่ 3 ดำเนินการตามแผนก็คือเมื่อเราวาดออกมาเป็นภาพเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเห็นภาพชัดเจนว่า อ๋อ จริงๆเราต้องใช้สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็ขั้นที่ 4 ตรวจสอบคำตอบก็คือคำตอบที่ได้นะคะ ไปตรวจสอบหาความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับ ตัวเลขที่โจทย์ให้มานะคะ ถ้ามีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันแสดงว่าคำตอบของเรานั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ทีนี้นะคะ นักเรียนทุกคนก็มาดูใบงานของเรากันได้เลยค่ะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นใบงานที่ 8 ทดสอบการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่อง การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ในไฟล์ใบงานที่ 8 นี้เดี๋ยวครูมดนะคะ จะแนบต่อเป็นไฟล์นะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอการ สอนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนสามารถเข้าไปเปิดดูและดาวน์โหลดกันได้นะคะ ในใบงานที่ 8 นี้นะคะ ก็จะเป็น ข้อสอบนะคะ 1 ข้อให้นักเรียนได้วิเคราะห์กันนะคะ โจทย์นะคะมีอยู่ว่านาแปลง 1 เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู แนวคันนาที่ขนานกันยาว 25 วาและ 40 วา และอยู่ห่างกัน 15 วา นาแปลงนี้มีพื้นที่เท่าใด คุ้นๆไหมคะ คล้ายกับตัวอย่างที่ 1 ที่ครูมดได้นำเสนอไปข้างต้นคลิปเลย ถูกไหม นักเรียนก็มาวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร วิธีคิดวาดรูป นะคะ จากสิ่งที่โจทย์บอกได้อย่างไรเป็นรูปอะไรนะคะ เอาตัวเลขมาใส่ในรูปให้ครบนะคะ แล้วก็วิธีทำนะคะ ก็คือ อิงจากสูตรก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอะไรในการหา แล้วก็ถึงแทนค่าในสูตรแล้วก็คำตอบนะคะ นี่ครูมดไกด์ขนาดนี้เลยนะคะ กลัวนักเรียนนะคะ ไม่ได้คะแนนนะคะ ดูให้ดีนะคะ ข้อนี้นะคะทำ1ข้อได้ 5 คะแนนเลยนะคะ นักเรียนเป็นคะแนนเก็บนะคะสำหรับวิชาการวิเคราะห์โจทย์นะคะ ทีนี้การทำใบงานที่ 8 นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำใส่ในสมุดปกอ่อนเล่มสีเหลืองนะคะ วิชาการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโดยให้นักเรียนทุกคนขึ้นหน้าใหม่ พื้นที่ในการทำงานเนี่ยให้ไม่เกิน 2 หน้ากระดาษนะคะ ใครทำหน้าเดียวก็ทำได้ ใครทำถึง 2 หน้าก็ทำได้ หรือใครจะทำปริ้นใบงานนี้ออกมาทำก็ได้ หรือใครจะทำในกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ ทีนี้ไฟล์การส่งงานเนี่ยครูมดจะสร้างไฟล์การส่งงานไว้ 2 ไฟล์นะคะ เพื่อรองรับคนที่ทำแบบทดสอบนี้หน้าเดียว หรือว่าบางคนทำแบบทดสอบนี้ถึง 2 หน้านะคะ ดังนั้นไฟล์ที่ 1 นะคะ เป็นการส่งงานหน้าที่ 1 ไฟล์ที่ 2 เป็นการส่งงานหน้าที่ 2 นะคะ ที่นักเรียนทำแต่ถ้าใครนะคะทำแบบทดสอบนี้นะคะ ข้อนี้นะคะ แค่หน้าเดียวแล้วเสร็จนะคะ นักเรียน ถ่ายหน้าเดียวของนักเรียนนะคะ แนบมาในไฟล์งานที่ 1 ไฟล์เดียวนะ ไฟล์งานที่ 2 หนูก็ไม่ต้องแนบนะคะ ไฟล์งานที่ 2 ครูมดสร้างเผื่อสำหรับนักเรียนบางคนที่ใช้พื้นที่ในการทำงานถึง 2 หน้ากระดาษเท่านั้นนะคะ กลัวเดี๋ยวจะส่งไม่ได้นะคะ ดังนั้นครูมดเลยสร้างเผื่อนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ 5 คะแนนนี่มีความหมายมากเลยนะคะ อีกอย่างโจทย์ของเราไม่ได้ยาก ย้ำอีกครั้งว่าโจทย์ของเราไม่ได้ยาก ถ้าดูจากต้นคลิปมาก็ตรงกับตัวอย่างที่ 1 แล้ว ถูกต้องไหมคะ เราก็อิงตามกันได้นะคะ ตั้งใจทำนะคะ 5 คะแนนเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาจาก ลิงก์ส่งงานฟอร์มส่งงานที่ครูมดสร้างขึ้นนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ